ผมมาแบบไม่รู้อะไรเลย คุณเอกจะถามลูกค้าว่ายังไง
ลูกค้า
อืม
ต้องการเป็นสายพลาสติกหรือว่าเป็นสแตนเลส
คืออย่างนี้ครับทุกท่านหลายๆท่านอาจจะไม่รู้เนาะพลาสติกพลาสติกแบบนี้พลาสติกแบบนี้
แล้วก็
สายพลาสติก อันนี้สายเลส
สาย ตัวนี้ไม่ใช่เลสค่ะ
ใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นสายอะคริลิก
อ๋อสายอะคริลิกโอเคโอเค
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายใยแก้ว
นี่ สายเลสคืออันนี้
ใช่ค่ะ
มันจะมีหลายโลมีหลายวัสดุนะครับ ผมบอกว่า แล้วแบบไหนมันดีที่สุดล่ะครับ
ถ้าแบบไหนดีที่สุด
อืม
ก็จะแนะนำเป็นตัวสแตนเลสก่อน
ซึ่งแพงสุดหรือเปล่า
คือไม่แพงสุดค่ะแต่ก็ใช่ค่ะ
อ้าวจริงดิ
เพราะว่าสแตนเลสตัวเนี้ย
อ่า
ลูกค้านิยมใช้คือสายมันจะเบา
อ๋อเอาไม่งั้นหยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาแนะนำกันเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นสแตนเลสแล้วก็เป็นสายก็จะเบา
อ่าครับ
จะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวพลาสติก
อ่าอ่า
แต่สายเป็นอะคริลิกอะคริลิกก็มีความทนทานค่ะ แต่มันจะแข็ง
เออใช่ใช่มันมีความหนักเหมือนหนักหนักเหมือนน่วมเหมือนอารมณ์สายยาง
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะตัวเนี้ยมันเป็นอะคริลิกมันจะแข็ง
อ่า อ่า
แต่การใช้งานก็มันก็จะทนเหมือนกันค่ะ
ครับผม
เป็นตัวเนี้ยเป็นตัวพลาสติก
อืม ครับ
แต่พลาสติกตัวนี้จะทำจากพลาสติก ABS
พลาสติก ABS ซึ่งดีกว่าพลาสติกทั่วไปแน่ๆคือมันเหนียว
ใช่ค่ะทน
มันทน มันยืดหดได้
ใช่ค่ะ แล้วตัว
คือมันไม่หักอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตัวสายตัวนี้จะเป็นสายใยแก้ว
อ่า สายใยแก้ว
แต่สายใยแก้ว
อืม
ก็มีความทนเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่า
อ่า
เวลาใช้งานไปนานๆ
ครับ
ข้อเสียนะคะ แล้วจะเหลือง
อืม
แล้วก็จะแข็งแล้วก็จะแข็ง
เออจริงจริง นี่เลยนี่ครับขออนุญาตแทรกนะคุณเอ๋คือครับทุกท่านเห็นราคาไหมฮะ
อ่า
ร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ
อืม
300กว่าบาทก็มี200กว่า300กว่า 500กว่าเมื่อกี้ผมเดินเล่นๆกับคุณเอ๋ดูพันกว่าบาทก็มีเนาะ
สามร้อยกว่า ใช่ค่ะ มีหลายราคา แล้วก็แล้วแต่ทรง body จะต่างกันไป
อยู่ที่การดีไซน์
ใช่ค่ะ200กว่าบาทเป็นต้น
ไปดู100กว่าบาทนี้เป็นยังไงให้ลูกค้าเห็นดีว่า
ถ้า ถ้า100กว่าบาทจะอยู่ด้านนี้จ้ะ
อ่ะไปดีปะไปดูด้วยกัน
ค่ะ ร้อยกว่าบาทก็จะเป็นตัวนี้
อันนี้ อ่านี่ที่ว่า
ตัวนี้อยู่ที่195 บาท
อ่า
ค่ะ แล้วตัวนี้ มีดวนดันล็อกให้ด้วย
ล็อกตัวนี้ล็อกเพื่ออะไร
ตัวนี้คือถ้าเราทำความสะอาดเราไม่ต้องกดค้างเราก็กดตัวนี้คาเลย มันก็จะน้ำก็จะเปิดตลอด
อ๋อ
แต่ถ้าเรา
เออ ไม่ค่อยมีนะรุ่นนี้ไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ข้อดีก็ถอดรับทำความสะอาดได้เหมือนกัน
อืม คือจริงๆทุกอันเนี่ยมันก็ถอดล้างทำความสะอาดได้ใช่ไหมฮะ
บางตัวก็ถอดไม่ได้
อ๋อเหรอเฮ้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้แจ๋วนะ100กว่าบาท195ครับทุกท่าน
แต่ตัว ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้คือสายสวิงได้360องศา
อืม อ่าโอเคโอเค
ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวสายพันแค่แต่ข้อเสียคือแค่สายใยแก้วตัวเนี้ย
อ่า
อายุการใช้งานตัวเนี้ย พอใช้ไปนานๆมันจะแข็ง ซึ่งลูกค้าอาจจะไม่ค่อยชอบ จะไม่เหมือนสายพวกนี้สายพวกสแตนเลส
อย่าได้แคร์ฮะลูกค้าผมรวยแค่นั้นนะ
ตัวนี้มันถ้าเป็นพวกนี้สายมันจะนิ่ม การทิ้งตัวมันจะดีกว่าสายใยแก้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็สายอะคริลิกค่ะ
เรื่องสำคัญเวลาผมพาลูกค้ามาผมมักจะคุยในเรื่องของ ผมเรียกว่าหน้าแป้นหัวฉีดแล้วกัน
ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไง
อ่า
ฉีดแล้วไม่เจ็บก้นแล้วกัน
อ่า
ลูกค้าถามนี้ทุกคนเลย
ใช่ถ้าเป็นตัวหน้าใหญ่นะคะ
ครับ
เวลาเราใช้งาน
อืม
น้ำจะออกเป็นฟองขึ้นมาค่ะเพราะว่ามาตัวรูกระจายน้ำมันจะเต็ม
ครับ ครับ
นี่นะคะ
อืม
ถ้าเป็นตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าแรงดันน้ำน้อยจะออกเป็นเส้นเล็ก
ถ้าแรงดันน้ำน้อยนั่นหมายถึงว่าต้องขึ้นอยู่กับความแรงของน้ำเรา
ๆคือการส่งน้ำ ใช่ค่ะแต่ถ้าน้ำออกมาออกเยอะ
ครับ
ตัวนี้ก็ออกเป็นเส้นขึ้นมา
อืม โอเคโอเค
อ่าแต่ถ้าลูกค้ามีติดตั้งปั๊มน้ำแรงๆอ่ะ
ครับ
แนะนำต้องใช้ stop valve ช่วยนะคะ
ตัวไหนตัวไหน
stop valve จะอยู่ด้านนี้ จ้ะ
stop valve หรือ stop valve นะฮะเดี๋ยวกัน
อ่า ได้สองอย่างเลยค่ะแต่ถ้า
ถ้าภาษาเมืองกาญก็ stop valve
<laughs> จะมีเป็นสองแบบค่ะ
ครับ
ตัวนี้เรียก stop valve ตัวนี้ใช้กับสายชำระช่วยเลือกอายุการใช้งานได้แล้วก็
คืออย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตแทรกคุณเอ๋
ได้ค่ะ
ทุกท่านครับไอ้พวกผมเรียก stop valve แล้วกันเนาะ stop valve stop valve อันเดียวกันนะครับเป็นตัวเบรกน้ำก็คืออย่างนี้สายฉีดนะครับสายฉีดตรงนี้คือสายฉีดชำระเอ่ยเข้าอ่างล้างหน้าเอ่ยเข้าชักโครกเอ่ยจำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับเพราะว่าเวลา สุขภัณฑ์หรือสุขภัณฑ์นั่นแหละมีปัญหาเนี่ยเราไม่ต้องวิ่งไปหน้าบ้านไปปิดวาล์วจริงไหมครับ <laughs> ผมเชื่อหลายๆคนวิ่งไปหน้าบ้านอยู่ไม่ต้องแล้วนะครับปิดตัวนี้เลยปิดตัวนี้จบเลยแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เลยใช่ไหมครับคุณเอ๋
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าลูกค้าชอบแบบบอลวาล์วเป็นตัวนี้ได้
มันดีกว่ายังไงล่ะฮะ
ตัวบอลวาล์วตัวนี้ก็จะราคาก็จะถูก soft ลงมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
แต่คือมันจะเป็นก้านตัดแบบสั้นๆแบบนี้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยได้เปิดปิดบ่อยๆหรอกครับนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเอาแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับดีไซน์นี่ก็
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับลูกค้ามันจะมีหลายแบบ
อะไรนะ ball valve
ใช่ค่ะ
ball valve 90 บาท stop valve ก็100 กว่าบาท
ใช่ค่ะจะมีหลายราคาค่ะ อยู่ที่
สวัสดีครับทุกท่านคืออย่างนี้ ผมให้เปรียบเทียบอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ไอ้ตรงกดครับทุกท่านด้านข้างนี่ตรงกดนะครับตรงนิ้วโป้งคุณเอ๋เนี่ยครับ ก็ตรงนี้ครับ นี่เนี่ยครับ ตรงนี้มีวิธีเลือกยังไงครับแนะนำนิดหนึ่ง
ค้าซื้อใช้เองคือ ไม่มีคนแก่ค่ะ
มีคนแก่
คือเป็นอยู่เป็นครอบครัว แต่ถ้ามีผู้สูงวัยผู้สูงอายุแล้วก็มีน้องน้องเล็กๆนะคะ
ครับ เด็กเล็ก
เด็กเล็กที่อยู่พวกอนุบาลป.1 ป.2ค่ะแนะนำให้เป็นก้านกดแบบนี้
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ตัวนี้มันจะตัว
เนี่ยผมสนใจตัวนี้ละ
ถ้าตัวนี้มันจะการกดน้ำมันจะนิ่มมันจะ คือไม่ต้องออกแรงเยอะค่ะ
ครับ
มันจะไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้คือเราจะต้องกด
ครับ
แต่ถ้าตัวนี้น้องสามารถกดได้แล้วก็ผู้สูงอายุสามารถกดเบาๆค่ะน้ำก็ออกแล้ว
ครับ เรียกแบบไหนดีนี่
ถ้าเลือกแบบไหนขอเลือก ที่เป็น
อันนี้พนักงานเลือกเองเลยนะฮะเนี่ย
ถ้าเป็นไปอยู่ที่400กว่าบาทก็ได้ค่ะราคากลาง
เป็นสแตนเลสเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เพราะน้ำจะนุ่ม
เอาง่ายๆครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสรุปให้เลือกดีนิดหนึ่งแล้วกันยี่ห้ออะไรก็อย่าได้ใส่ใจ
ใช่ค่ะ ใช่
เลือกที่
ที่เราชอบ
คือเราต้องจับให้คุณเอกถูกต้องไหม
ถูกต้องถ้าลูกค้าเลือก
ผมจะให้ลูกค้ามาจับมาสัมผัสได้เอง
ใช่ค่ะเหมือนกันเวลาขายก็จะให้ลูกค้าสัมผัสเหมือนกัน
นะครับ โอเคเลย
เพราะว่าถ้าลูกค้าลองสัมผัสแล้วลูกค้าจะรู้ว่ามันนุ่มมือแล้วก็ดีไซน์เห็นดีไซน์ด้วยลูกค้าก็จะประทับใจซื้อเอง
แจ๋วแจ๋ว อืม เอาง่ายๆอย่าไปเลือกถูกเกินเพราะวันนี้คุณเอ๋ก็เคลียร์ให้ฟังแล้วว่าถูกเกินก็ไม่ดีแล้วแต่นะครับที่บ้านผมเองผมก็ใช้300กว่าบาทนะครับคือมันเก่าพอมัน
ใช่ค่ะ
เป็นตะกอนน้ำนะน้ำหินปูนก็เปลี่ยนได้ครับแค่นั้นเองครับ
ใช่ค่ะ
ก็ลองดูนะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับเป็นแนวทางที่ดีนะครับในการเลือกสายฉีดชำระให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับติดตามดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะพาไปเลือก วัสดุสุขภัณฑ์อะไรอีกนะครับวันนี้ลาก่อนนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ